สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ สิบเก้า กันยา หกเจ็ด จ้า อากาศมื้อนี้เป็นอึมครึมค่ะ แต่ว่าฝนบ่ตก ตกติดต่อกันมา สองสาม มื้อพี่น้องเอ้ย ตกคักก็ฟ้าห่วยอีก ตกแฮงแฮงจ้ะ เอ้า ทางใดเป็นจังใดเม่นใต้คลิปมาบอกสู่กันฟังในเด้อค่ะ ก็ส่งกำลังใจเนาะค่ะ ไปถึงทางพุ่นละค่ะ ทาง อ่า จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หลายๆจังหวัดที่น้ำท่วม ส่งกำลังใจไปให้เด้อ สู้ๆวิกฤตเดี๋ยวกะผ่านไปจ้า คลิปนี้เป็นตัวเลขเนาะค่ะ ของเจ๊หนองคาย โอ้พี่น้อง เลขเจ๊หนองคายนี่เลขในตารางเพิ่นเขาคู่งวดเอาโลด เลขวิ่งเพิ่นกะเดินดี เพิ่นให้หกหนึ่งออกหกสองพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่กะเพิ่นกะสู้กะหมานคือเก่าพอเพิ่นสายแลนเอาเนาะ เพิ่นผู้ทุนหลาย จ้ะ เพิ่นทุนหลายเพิ่นเลยแลนเอาสูตรเลขเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาเพิ่นซื้อเอง เพิ่นบ่ได้แบ่งปันใส่เด้ค่ะ แบ่งปันสาวบ้านนานี่ล่ะ เฮ็ดขึ้นมาซื้อเอง เนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถึกสตาเพิ่นก็เลยแบ่งปัน ก็ให้สาวบ้านนามาเว้านี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นแบ่งปันนี่ เพิ่นก็อยากให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เนาะ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็เฮ็ดบุญเด้อ เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญ เพราะว่าเพิ่นมักทำบุญค่ะ เดินสายทำบุญ เพราะเพิ่นอายุหลายแล้ว เพิ่นก็เดินสายทำบุญต่อดวงเจ้าของไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สายหมู่หมู่วัดนั้นวัดนี้จังซี่แม่จ้ะ กับประกบกับสูตรหวยเพิ่น เนาะค่ะ เลขในตารางเพิ่นเดินดีคันผู้ใดมักกะจับในตารางเด้อค่ะ งวดบางหันเพิ่นให้วิ่ง เนาะค่ะ หกกับศูนย์ก็เข้าไปที่หก คือหกหกสอง หกสองตัวเลยพี่น้อง จ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะกลับมาบอกสู่กันฟังสำหรับ เอฟ ซี ผู้ใดมักจัด ผู้ใดขัดกะเลื่อนผ่านจ้า ไอเป็น ไอ ดี ไลน์ เด้อ คิว อาร์ Code ทางสาวบ้านนาจ้า ผู้ใดอยากทักทายเนาะค่ะ มีหยังเนาะค่ะ ทักทายมาได้ใน ไอ ดี ไลน์ เนาะค่ะ ผู้ใดอยากแบ่งปันตัวเลขความฝัน หรือว่าสูตรหวยแม่นๆแม่นๆอยากมาแบ่งปันคือจังเจ๊หนองคาย ทักทายมาได้เลยจ้า เป็นไลน์ส่วนตัวค่ะ เขาฟรีไม่มีเสียค่าใช้จ่าย คันแม่นไลน์อันใดเสียค่าใช้จ่ายนั่นเป็นมิจฉาชีพเด้อพี่น้อง ค่ะกะระมัดระวังน้ำค่ะ เงินทองหายากเนาะ สัวสิหาได้บาทสองบาทพี่น้องจ้ากะอย่าไปหลงกลเขาเด้อค่ะ จ้ะกะตามนี้ค่ะ อ่าช่องทางที่ติดต่อสาวบ้านนาได้เนาะค่ะ มีช่องทางทางไลน์นี่แหละค่ะ ไอ ดี ไลน์นี่แหละ คิว อาร์ Code อยู่หน้าคลิปกับช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้น นอกนั้นสาวบ้านนาบ่ได้ลงคลิปทางใดเด้อจ้ะ เอาก่อนสิไปเบิ่งงวดใหม่เดี๋ยวสาวบรรณาจะให้เบิ่งงวดเก่าของเจ๊หนองคายก่อนว่าของเพิ่นเขาจังไดมาจังไดแล้วก็เลขในตารางเพิ่นเขาจังไดเนาะเอาไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า นี่เด้อค่ะ อันนี้เป็นงวดเก่านี่สาวบรรณาเขียนไว้ให้เบิ่งอยู่นี่ค่ะงวดเก่าเพิ่นให้วิ่งหกกับศูนย์พี่น้องก็เข้าไปที่หกบนเนาะให้หกหนึ่งออกหกสองนี่เสียดายหลายแต่ว่าเลขในตารางเพิ่นนี่มีเด้อค่ะจับเอาเพิ่นก็ย้ำอยู่ว่าถ้าบ่มักในจับคู่นั้นให้จับในหกตัวนี่สามารถเวียนกันได้เลยหกตัวนี้เนาะจ้ะนี่ออกหกหกสองเสียดายหลายค่ะอันนี้สถิติงวดเก่าเอาไปเบิ่งงวดใหม่ค่ะสาวบรรณาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วนี่ค่ะมาแล้วเจ๊หนองคายในงวดวันที่หนึ่งตุลาหกเจ็ดจ้านี่เพิ่นให้วิ่งบนล่างแปดกับเก้าเด้อพี่น้องไปที่แปดกับเก้าจ้าจับคู่ให้คือเก้าค่ะเก้าหางศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้าสามศูนย์สามสี่และสี่เก้าจ้าโอ้พี่น้องงวดนี้คือเลขงามแท้งามคักจ้ะเนาะค่ะสำหรับเลขในตารางเนาะค่ะนี่เด้อเลขในตารางเพิ่นค่ะแถวด้านบนมีศูนย์มีแปดมีสองแถวด้านล่างมีสามมีเก้ามีห้าเนี่ยค่ะเพิ่นก็จับในตารางนี่ล่ะนี่สาบนาคิดว่ามันจับในตารางนี่เวียนกันอยู่ในนี่ล่ะกับพิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะถ้าแม่นว่ามักเลขในตารางนี่ก็สามารถจับได้เลยเนาะค่ะเนี่ยค่ะพิจารณาเบิ่งเอาสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมจะได้แคปหน้าจอง่ายๆอ้าวเนี่ยค่ะสถิติงวดเก่ากับงวดใหม่จากเจ๊หนองคายเนาะค่ะจับตาในเลขในตารางค่ะมี เอฟ ซี ขอตะเลขในตารางทั้งเจ๊หนองคายมาเด้ค่ะหลายหลาย เอฟ ซี อยู่ทักทายสาวบรรณามาแต่ว่าทั้งเจนี่เลขออกปุ๊บเพิ่นส่งมาให้ปั๊บเด้แต่ว่าสาวบรรณากะสัวสิเรียบเรียงคำเว้าเนาะมันก็การเฮ็ดคลิปได้บ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้องเนาะค่ะหลายแนวหลายอย่างผู้เฮ็ดคลิปจะรู้ดีว่าสัวสิตัดคลิปสัวสิมาเว้าลงคลิปสัวสิอัปโหลดโอ้หลายอย่างพี่น้องกะนั่นล่ะค่ะคำขอบคุณก็ฝากกดไลค์กดแชร์นั่นล่ะพี่น้องแชร์เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะแคปหน้าจอจ้า เอฟ ซี เจหนองคายเนาะเจเพิ่นถือกูงวดกูงวดพี่น้องดวงเพิ่นเนาะเทวดาสุขใสค่ะเพิ่นก็ได้แลนเนาะเพิ่นทุนหลายเพิ่นก็แลนเอาจังซี่พี่น้องจ้ะแล้วก็เลขจับคู่นี่เพิ่นบ่ได้ซื้อเบิดทุกโตเด้พี่น้องเพิ่นเลือกแต่โตมักพิจารณาเอาโตมักเนาะค่ะ เอาค่ะ สาวบ้านนากะนำมาเป็นแค่แนวทางจ้ะ จัดโลดพี่น้อง คันว่าตรงสำนักใดแน่กะไปเปรียบเทียบเบิ่งเพิ่นค่ะ เลขวิ่งนี่บนล่างเพิ่นให้แปดกับเก้าไปเปรียบเทียบเบิ่งว่าสำนักใดเพิ่นวิ่งแม่นๆนะคะ ตัวเดียวแม่นๆน่ะมาจับใส่เลยค่ะ เลขแปดกับเลขเก้าเนาะค่ะ เลขแปดนี่ไปส้นกับอ่าออนมึงยศเด้อนี่บ่แน่เด้นี่ มีเฮเด้นี่ ไปส้นกับศิษย์อาจารย์เนี่ยพร้อมนี่ค่ะ ที่สาบนาลงไปนี่เลขแปดนี่โอ้ลงมานี่ส้นหลายอาจารย์ใส่สำนักอยู่เด้จ้ะก็คือว่าล่ะค่ะ สูตรหวยมันก็คล้ายคลึงกันเนาะผู้เฮ็ดสูตรเพิ่นก็อ่าคิดตามสูตรของเพิ่นเนาะค่ะ ทุกอาจารย์ทุกทุกเซียนสาบนานับถือเพิ่นได้จ้ะทุกอาจารย์ทุกเซียนเพิ่นมีสูตรอยู่แล้วค่ะ เพิ่นบ่ได้ไปคัดลอกไผดอกพี่น้องค่ะ เพิ่นก็นำหาเนาะค่ะ สิ่งดีๆมาแบ่งปันก็ขอบคุณเพิ่นเพิ่นบ่ได้หวังหยังตอบแทนเฮาก็ขอแค่คำขอบคุณแค่นั้นเนาะค่ะก็ให้คิดบวกเอาไว้เด้อ เอฟ ซี จ๋าค่ะอ๋อค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กะอย่าลืมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อเปิดค่าการมองเห็นจ้ะเอาไปละค่ะเฮงๆรวยๆปังๆพอกันคลิปหน้าไปละค่ะ สวัสดีจ้า
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ